เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรากลับไปใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสองนะครับผม part แรกอีกแล้วนะครับ ก็ <laughs> ซีซั่นหนึ่งหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าผม อืม ต้องตัดสินใจเลิกไป นะครับผมก็เรามาลุยกันในซีซั่นสองแทนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มมาคือผมเริ่มมาเมื่อวานนะ เริ่มสร้างโลก โอ้ ชิวๆครับ อยู่ตรงนี้ได้ นี่ ก็ตัดมงตัดไม้อะไรไปชิวๆได้เลยครับ นี่ ผมขอไม่สไม่ไม่พูดอะไรแล้ว เรื่องสเต็ปแบบนี้นะครับผม เพราะว่า เราน่าจะเชี่ยวชาญกันแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลง Minecraft ครับผม ว่าช่วงนี้เราจะเน้น เอ้ย เน้น เล่นเป็นแมปตกปลาส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ผมก็ขอไปด้วยนะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ลงพักใหญ่เลยแหละนะครับผมก็นานๆที่จะลงครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะเป็น เอ่อ หนึ่งในหนึ่งสัปดาห์จะเป็นวันละหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะครับผม Minecraft เนี่ย แต่จะพยายามให้ไปไปไปได้เรื่อยๆครับผม ไม่ถึงไม่ถึงร้อย part ไม่เป็นไร ไปได้เรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบแล้วกันง่ายๆ พอรีบไปก็เท่านั้นนะครับ รีบไปมันก็นึกไม่ออกนะครับผมว่าเราจะทำอะไรเนาะ อืม เพราะฉะนั้นผมน่าจะ
โอ้เย็นตายปิดตาเทียนแล้วแอร์
แบ่ง part เฉพาะตอนสำคัญแล้วกัน
เนี่ยหนาวจังแล้วนี่
ขี้หนาวจังอะ
โอ้ไม่ไหวเทียนเดี๋ยวเป็นไข้เป็นอะไรลูก
เออ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับผม
อากาศ
ดูนี่ไปนะฮะ เห็นไหม เนี่ย ลืมปรับเป็น easy นะครับ ชับ ชับ มันเป็นแอนิเมชันแบบนี้มันดีกว่า
ไม่เปิดนะมันเย็น
เปิดทำไม
ฮัลโหล
เกียร์ตูดหมู
เออ
เจอตัวอะไรผมฆ่าหมดอะ
เติมไปสักสองขวดแล้วทั้งนั้นเพราะว่ามันเห็นน้ำมันอยู่ไง
ไม่รู้ ไม่ฆ่า ไม่ฆ่าไม่ฆ่า
เปิดมาก็คือเห็นเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ฆ่า
เออ
สงสาร
ก็ใช่คือเปิดมาก็เห็นน้ำมันเลยอ่ะพี่มันไม่น่าจะเป็นขีดเดียวไง
อุ้ยหมู่บ้านครับ มาดิ
อย่างน้อยมันต้องสักสองขีดอ่ะ
มาดิไอหมู ไอหมู ไอหมูไอหมู
เออเดี๋ยวลองเติมดูก่อน
ไอหมู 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 พอเล่น Action and Stuff แบบเนี้ยผมว่ามันง่ายนะ เออ แก่จ๋า พี่มาแล้วจ้า โอ้ มันใกล้มืดแล้วนะ ไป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  เดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันก่อน เออ มันจะมีกระตุกเป็นบางช่วงนะ แต่ part หน้าผมค่อยไปลงพวกโซเดียมมา อันนี้คือผมเพิ่งลบเกมโหลดใหม่นะครับผม เพราะว่ามันกระตุกเหลือเกินนะครับผมก็เลยลบโหลดใหม่เลย ง่ายกว่านะฮะ หืม ทำไมบ้านมัน อ๋อ นี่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  ในกล่องนี้มีต้นไม้ เก็บไปนะครับ ขนมปังเอามาเลย นี่เก็บไป เก็บไป เอานอน เข้าสู่เช้าวันแรกแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวเนาะ ก็เอามาก่อนเลย เนื้อเน่า เนื้อเน่าเก็บไว้เลย ไม่ได้ใช้หรอก หนังด้วย เอ่อ หนัง หนังไว้ที่ตัวดีกว่า อาจจะได้ใช้ ภายในเร็วๆนี้ เอ่อ ผมลงไปนั้นดีกว่า ลงไปหาหินได้ละ ตอนนี้เราใช้อุปกรณ์ไม้จนจะพังแล้วครับ ผมแนะนำนะว่าให้ใช้ให้ไป เอ่อ ใช้ให้คุ้มค่าซะก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเนาะ <coughs> ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกัน เพิ่งไปสอบเสร็จมาเลยนะครับผม เสร็จบ่ายสองห้าสิบ อันนี้ตายของตกนะครับ อันนี้ย้ำว่าตายของตกนะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมต้องรักษาตัวไว้ให้ดีๆนะครับ ขุดให้คุ้มค่าเลยครับ ขุดให้พังเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปคราฟอันใหม่อยู่
เรียนแล้วพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
อืม
ฮะ
อืม
ไม่ไป อืมแม่บอกแล้วว่าอย่าอยู่แอร์เยอะ อากาศมันเย็น
แล้วมันไม่อยู่แอร์เยอะไม่ได้เลยก็บอกวันนี้
ไม่วันนี้ลูกเจออากาศเย็นนั่งรถก็ลมเย็น
มัน อยู่แอร์ตลอด
แม่ถึงได้บอกไงว่า อย่าเปิดแอร์เลย เปิดพัดลมมาดีกว่า
บอกครูด่ะ
ที่ยสก็มีแอร์ใช่ไหม
มีแอร์แต่เปิดประตูทิ้งไว้เหมือนพัดลมเลย แล้วมีแอร์ไว้ทำไมก็ไม่รู้ แต่วันนี้มันคือห้องทิปชัดๆ ห้องสบาย
แสดงว่าห้องเรียนมีแอร์ทุกห้อง
โคตรสบายเลยแม่ ไม่แล้วแม่เห็นในรูปอันนั้นมันก็ไม่มีแอร์เบอร์ ไอห้องนั้นนะ น่าจะเป็นเฉพาะห้องทิป มันมีสิบกว่าห้องก็ สักครึ่งห้องอะห้องทิปหรือเปล่า ที่เหลือมันปกติหมดหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ทิ้งได้เลยนะฮะ ห้อง อันนี้ห้องสอบมีแอร์ สบายเลย จะหลับไปเลย <laughs> ไอห้องสอบจะหลับหมดอะ หลับปุ๋ย อ่า ผมจะวางไว้ตรงนี้ โอเค มา เดี๋ยวเราจะทำเป็นอุปกรณ์หินเลยนะครับผม ดาบก็ ไม่ต้องเนาะ เดี๋ยวผมเก็บ เอ่อ นี้ไว้ก่อน เราเซฟไว้เตียงนี้นะ เอ่อ อาหารหลายอย่างผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า มัน จะเหลือไว้หน่อย โอเค แล้วก็เอา อันนี้ furnace นะครับผมวางไว้ข้างบนนะฮะ แล้วก็ทำการเอาเนื้อเข้าไป ใส่ไม้เข้าไปสักสิบอันนะครับผม อ่ะ มาตัดตรงนี้พังครับ ได้อาหารสำรองแล้วครับผม ระหว่างนี้ผมออกไปตัดไม้พางนะครับ
นี่มาแล้วนะลูกเดี๋ยวค่อยกินก็ได้
มาแล้วเหรอ เดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวก็กินนี่ อ๋อ นี่ แล้วเราจะไปหาเนื้อทำไมนี่ กองข้าว กองข้าวผมแนะนำให้ครับเป็น เอ่อ จอบนะครับผม หรือว่าในภาษาอังกฤษคือ โฮ นะครับผม แนะนำให้ครับนะฮะ เพราะว่ามันสำคัญมาก เราจะคราฟโฮมาก่อนเลย โอเค แต่แล้วโกเลมก็มีครับ โอ๊ย กระตุกแล้ว เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้วกระตุกแล้ว อะไร พูดอะไรเนี่ย นักแล้ว เผื่อใครยังไม่รู้วิธีในการฆ่าแล้วโกเท เอ่อ ฆ่าไอรอนโกเลมนะครับผม ให้เราทำการยืนใกล้ๆพี่แกนะครับ ให้ทำการต่อบล็อกขึ้นไปสามบล็อกสี่บล็อก หลังจากนั้นก็ปุ๊ก เบิร์ดกระโหลกพี่แกไปหนึ่งดอกครับผม แนะนำให้เป็นสี่บล็อกนะ เพราะว่าพี่แกจะทำอะไรไม่ได้นะฮะอ่า พอเสร็จแล้ว เราลงไปแบบผู้ดีครับผม โอเค แล้วเราก็จะได้เหล็กมาแบบทางอ้อมนะครับผม ถ้าทางตรงเราต้องไปขุดนะครับ ถ้าเป็นทางอ้อมก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ ไม่ เมื่อกี้จะเล่นมุกซะหน่อย ไม่ ไม่ ไม่เล่นดีกว่าอ่า ตอนนี้เผาเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ปล่อยไว้กันเออ แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลง Add-on Smart Stack ทีนะครับผม เป็น Add-on ที่มันเติมของอัตโนมัติอะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับผม ก็เดี๋ยวกะจะไปลงแล้วก็ปิดคลิปไว้เป็นเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะผมก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีไปก่อน สวัสดีครับผม